เข้าแล้วเข้าแล้ว ไอ้เหี้ยพวกเจอกูแล้วไอ้เหี้ยนี่เห็นกูแล้ว กูเห็นแล้วไอ้เหี้ยหมายเลขสองมาหากูกูหาเรือย้อนก่อน กูว่ายน้ำหนีแล้ว
มันเล่นกับใครวะไอ้ที่เจมอะมันเล่นกับใครวะ
ไม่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 มึงดู minimap มึงดู minimap มึงดู
ไอ้ไอ้เหี้ยเรียกกู
minimap ดู minimap
กู เห็นอยู่มีคนมาหากู
อ๋อ
มึงดู minimap
เราไปรับเจมก่อนไปรับเจมก่อนไปรับเจมก่อน
ไปแล้วเจมไปแล้วเจม
ไปเว้ยกูไม่ไปกับพวกมึงกูตามหากูให้เจอดีกูจะไปบนยอดเขาเอเวอเรสต์
เออเออตามไม่ยากหรอกมึงอะ
ตามไม่ยากหรอกไอ้เหี้ยเกม
มันตามไม่ยากหรอก
มึงอย่ามาตามเว้ยจะถึงกูแล้วโอ้ยกูหนีก่อน
<laughs> มึงมึงคิดว่ารถกับคนวิ่งมันมึงจะหนีทันเหรอ
ได้เอ้ย ได้
โธ่
ได้
เหลือนวะกูก็เหลือน เดี๋ยวกูเปิดรถใหม่เดี๋ยวกูเปิดรถใหม่
แต่จริงมึงก็มาดิกูกะไว้แล้วมึงชนกู
มึงจะไปไหนเจม
ว่ายน้ำหนีแล้วมึงคิดว่าน้ำแข่งไวมึงก็แข่งกูดิกูนะ
ไปละ
ว่ายน้ำเก่งนะเว้ย
<laughs> จมน้ำ
โอ้ยเหี้ย ได้ไอ้พวกนี้นี่
นี่นี่นี่
ฝั่งแล้วน้อง พี่มาถึงแล้วพี่หาน้องแล้ว
กูจะตายกูจะตายเฮีย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ยี่ปืนเฮียอะไรวะโกงยังวะไอ้ยี่นู้เล่นโอ้บอมบอซูก้าได้
เออ ลองบาซูก้าไอ้ควาย
แล้วกูมากับรถดอมไอ้ไม่ใช่ไบอันออคอนเนอร์ ขอเลยละกันเพื่อนเจ๊ใครรู้โอ้ยไอ้เหี้ยอย่างโกงขึ้นไงวะ
เดี๋ยวมาเอาเจ็ตกูไปมาเจ็ตกูไป วาสก้าอีกวาสก้าอีกเดี๋ยวก็เรียกใหม่
เฮ้ยทำไมวาร์ปอ่ะ
เอ้ยไปแล้วโอ้ยโอ้ย
ไอ้เจมส์ <laughs>
โอ้ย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 ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเจ็ดพัง
อ้าวไปนู่นละ
เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นมีคนโดนด้วยคนเดินปะโย่ ตัวเดียวเว้ย
ไอ้
ตัวเดียวเว้ย
ไอ้เหี้ยกระโดดข้ามไม่ได้ไอ้เหี้ย
กู กูจะซ้ำกูจะซ้ำ
กูกระโดดขึ้นไม่ได้อย่างเหี้ยเลย
ไปเถอะกูจะกูจะกูจะไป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 
ไปไปไปรถ
โอเคเจมส์
รถก็มีไอ้เหี้ย
เจมส์สันเตะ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 
เออเต็ม
สติเหี้ยอะไรพวกมึงมันเหี้ย
เต็มเต็มแบบ
พวกมึงมันเหี้ยเหี้ยแต่เกิดแล้วพวกมึงอะ
ไอเจมส์มานี่กัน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 
เรื่องมึงไม่หนีเลยแบบกูกูสาให้ยิงยางไม่ไม่ขับ
กู drop ปืนให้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 
ไม่ไม่ไม่ฝืนไม่
ไม่ออกมันออกไปได้
ดับ
มันออก
พวกมึงไม่
ได้
ไปได้เว้ย
ฝืนหนีเลยอ่ะไอ้เหี้ยกู
ดับได้
เอาปืนยิงยาง
อุ้ย ได้เพื่อนรัก
เหี้ยรถกูไหลรถกูไหลรถกูไหล
ได้เลยเพื่อนรัก
เฮ้ยเพื่อนรักรถกูไหลพูดจริง
นี่กูเล่นของใหญ่เลยกูเล่นออปติมัสพราม เฮ้ยใครก็ได้ขอรถหน่อย
ไม่มึง
เอารถไปเพื่อน
มึงก็ขับรถหนีอ่ะมึงก็ขับรถหนี
โอ้ย ขอรถหน่อย
เอ้า เอ้าเนี่ยกูให้รถเลย เอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
เฮ้ยตำรวจมาแล้วตำรวจแล้ว ช่วยผมด้วย
ตำรวจ
ตำรวจช่วยผมด้วย มึงโดนแน่มึงโดนแน่พวกกูมาแล้ว
มึงกระโดดแน่
มึงก็โดนแน่มึงเดินโดนกูแน่
มึงกระโดดแน่
เฮ้ยกูทรมานมันเอา flare มี flare มี flare เดี๋ยวกู
ไอ้ยี่นี่จังไรจัดอะ
เอา flare gun ไปแดก
แล้วกู
โอ้ย
นี่กูยิงให้ล้มแล้วกูเอาแฟร์อัด
ไอ้เหี้ย
<laughs> แพ้อัด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย เฮ้ยพยายามเข้าเว้ย พยายามเข้าเว้ย
<laughs> โอ้ยไม่ไม่ไม่
โอ้ย
โอ้ยเพื่อนกูไม่ตายเฮียมันปาตะโกเลย
ไอ้เหี้ยดูอย่างเหี้ย
กูยังมีอยู่เลยนะ ไอตัว
มึงโหวตอะไรวะ
ป่าพวกมึงอยู่นี่แหละ
โหวตอะไรวะ
โอ้โหกูซื้อได้มาไม่กี่ปืนเองไอ้เหี้ยไอ้หนูมึงซื้อกระสุนมายัง
ฮะ
คือแล้ว
เอออย่าเพิ่งยิงเอ้ยทำไมสีฟุกไม่สีงั้นนะ ใส่กล่องไงวะฟุก เฮ้ยอะไรอะ
ตัวเอ็ม กดตัว เอ็ม นะ
กดกดแล้ว
แล้ว มันจะเขียนว่า แอมอาร์เมอร์
ไอเจมส์อะไรติดหัวไหล่
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
<laughs>
กูจะไปสถานีตำรวจให้ตำรวจช่วย
<laughs> ช่วยเอาระเบิดออกอ่ะ
ช่วยระเบิดกู
<laughs> ไอเจมส์
ไอ้นุไอ้นุมันปาระเบิดไปไหนนะไอ้ไอ้นี่แม่งติดตั้งระเบิดเป็นแผงเนี่ย
อยู่ที่แขนมึงอ่ะ <laughs> อยู่ที่
ใช่เหรอ
เออมึงมึงไม่มึงซูมไม่เห็นหรอ
เออ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีแล้วหรอ
ให้กูให้ลองกดจีให้ปะล่ะ
เออลองอ่ะกดดิ มึงแน่จริงว่ามีอ่ะ
เอ้าแล้วทำไมมันเหมือนข้างหลัง
อย่างเหี้ยเลยแล้วตัวกูไม่มีจริงนะเนี่ย
เออ
หัวละ
อ๋อ เอากูกดทิ้งทำไมเนี่ย <laughs> มึงจริงเออกดทิ้งอาวุธเฉย เลื่อนไงอ่ะ
นี่นี่มึงทำไมซื้อเหมือนกูหรือว่าไอ้เจมส์สีชมพูอะฮะ
เออกูเห็นมัน skin มาสวยดีนี่นี่คันนี้ที่กูบอกมึงอ่ะนี่นี่คันนี้
เออเออ
มันขี่เพลินดี
ไหนลองขี่ดิ ไอ้คันนี้ไม่เคยขี่เลยคันที่อะไรวะ
คันไหน
ไอ้แล้วนี่มันมีมันมันมีดับ
กูกูขี่กับหมดอ่ะวันนั้นกูเล่นออฟไลน์คนเดียว เนี่ยคันนี้ลองลองขี่ดิ
มันมีดับเลยเหรอ
อะไรนะ
มันมีดับเลยเหรอคันนี้
ไฟไฟมันสวยเว้ยแต่ว่ารถมันนั่งได้แค่สองคนเอ้ยเออคันที่มึงเอามาก็เท่นะเนี่ย
เออ เหี้ย
เอ้ย
ไปด้วย
น่าดูแข่งกับกูไหมล่ะ
ล้อมาเลย
เอ้ยเอาได้พูดงี้ พวกมีกล่องซ่อมปะเฮ้ยอะไรอะไอ้พวกกี่ใบ
ไม่มันก็กูแค่ทิ้ง flare เฉยๆแค่ทิ้ง flare พี่
ไอ้โฟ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 มันมันเลื่อนไงมามาสอนหน่อย มันเลื่อนมันเลื่อนถัดไปฮะดูปืนอีกยังไงกูซื้อปืนมาเยอะ
เฮ้ยไอ้โฟกส่ง
ก็กด
flare มาอย่างงี้หมายความว่า
เอ ซี เอ ซี
ไอ้นี่สั่งไอ้นี่ไอ้นี่เอาแฟร์มาน่าจะน่าจะสั่งของชุดเกราะคนเหล็กไปเนี่ย
<laughs> เออ
ไม่มีไม่มี
<laughs> ไอ้นี่
ก็ทิ้ง flare ให้เฉย
เอา กูไม่ใช่แล้ว airdrop
แข่งไหมเจมส์
เรียก airdrop มา
แข่งไหมเจมส์
มามาถึงรถกูจะใกล้พังแต่กูก็ไหวอยู่ไหวอยู่
มาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เอาเริ่มนะ โอ้โห
หนึ่งสอง ไป
เชี่ยรถแม่งแรงจังวะ
มันมันพุ่งเว้ยแต่ทรงแม่งไม่ค่อยสวยแต่มันพุ่งเนี่ยกูบอกแล้วคันนี้ดี
เฮ้ยแรงอ่ะ โหแรงเกินว่ะ
ไอ้เหี้ยดีดีกว่าเกมนั่นเยอะที่เล่นกูแพ้พวกมึงอะทางตรงอะ
เออว่ะจริงจริงจริง
เฮียเออ <laughs> ได้ไอ้โนไอ้นี่ได้แล้วรถกูแรงรถกูแรง รถกูแรงนักหนาอยู่ไหนวะ
เฮ้ยรถ เฮ้ยรถเฮ้ยรถมึงแรงจนระเบิดเลยเหรอเพื่อน มันแรงขนาดนั้นเลยเหรอ
เครื่อง เครื่องมันร้อนเครื่องมันร้อนว่ะเพื่อน
อ๋อ ไอเจมึงมึงดูตรงโซนนี้นี่ ตรงโซนโซนมีดอ่ะ
ทำไมอะ
มันจะมีมันจะมีเหมือนแบบเป็นดาบคาตานะอยู่เว้ยมึงลองดูดิ
มีเหรอ
มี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 
ไม่มีเนาะ
อะ
ส่วนใหญ่มันจะเป็นพวกมีดเป็นมีดสั้นเว้ยกับขวานเว้ย
ที่ตำรวจหัวควาย
อืม
เกมนี้ไม่มีคาตานะว่ะเอ้ยมีสนับว่ะเอ้ยไปต่อยไปต่อยคนเล่น
เออเออ
มันยึดรถกูอีกแล้วควาย
เฮ้ยมีสนับหลายอันเลยว่ะเฮ้ยเท่จัด โอ้ยสนับสนับที่นี่แม่งแพงน่าจะแพงกว่าแพงของของแพงดีว่ะแพงสุดดีสุดว่ะ
อืม
กูมาละ แล้วพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ย โอ้ รู้เลยเหี้ยอยู่ข้างนอก อย่างเหี้ยเอากับระเบิดปากู